ต่ายชุติมาเผยหมอดูเคยทักจะได้เจอผู้ชายคนนี้ แล้วได้เจอจริงๆบอกเลยงานนี้แม่นจนขนลุกซู่ เรียกได้ว่าช่วงนี้ฮอตเอามากๆสำหรับต่ายชุติมาไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแสไปซะหมด และช่วงนี้บอกเลยว่างานแน่นสุดๆเพราะอาทิตย์หนึ่งไปออกรายการที สองถึงสาม รายการเลยก็ว่าได้ โดยต่ายแจ้งเกิดมาจากภาพยนตร์เรื่อง Season Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย และก็โด่งดังเป็นที่รู้จักมากในณตอนนั้นแต่ต่อให้เวลาจะผ่านไปนานหลายปีชื่อของต่ายชุติมาก็คงยังเป็นที่รู้จักของหมู่แฟนคลับเช่นเดิม ต่ายโดนหมอดูทักบอกเลยแม่นจนขนลุกโดยต่ายชุติมาไปออกรายการแชร์ปลาวาฬของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรซึ่งต่ายก็ได้เล่าว่า เคยไปดูดวงมาเมื่อสองเดือนที่แล้วหมอดูบอกต่ายจะได้เจอนิกกี้ซึ่งต่ายบอกว่าอยู่ๆเขาก็ทักขึ้นมาเองเดี๋ยวจะได้ไปออกรายการนิกกี้นะเดี๋ยวจะได้เจอนิกกี้ระวังเขาจีบนะ เขาโสดแล้วด้วยด้านนิกกี้ก็ถามต่อว่าแล้วเชื่อไหมซึ่งต่ายก็ได้ตอบกลับไปว่าก็ฟังไว้เฉยๆเรียกได้ว่างานนี้แม่นจนขนลุกสุดๆ